สร้างมโนภาพและความรู้สึกว่าเงินทองอยู่ในมือเรา สร้างมโนภาพและความรู้สึกว่าเงินทองอยู่ในมือเรา ในขั้นตอนสุดท้ายของคำแนะนำทั้ง 6 ประการในบทที่ 3 ศรัทธา คุณได้รับคำแนะนำให้อ่านข้อความแห่งปณิธานเกี่ยวกับเงินทองที่เขียนไว้ออกมาดังๆ วันละ2เวลา คุณจะถูกตัวเองชี้นำให้เห็นและรู้สึกว่าได้ครอบครองเงินทองนั้นแล้ว จริงๆ ในการทำตามคำแนะนำนี้ จะทำให้คุณสามารถนำปณิธานของคุณไปสู่จิตใต้สำนึกด้วยจิตวิญญาณแห่งศรัทธาได้ โดยตรงเมื่อทำตามคำแนะนำนี้ซ้ำๆ คุณจะเกิดความ คุ้นเคยกับความคิดที่จะช่วยเสริมแรงคุณในการเปลี่ยนปณิธานให้เป็นเงินทอง จงอ่านคำแนะนำนี้อีกรอบอย่างตั้งใจก่อนที่จะอ่านเรื่องอื่นต่อไป 1. ระบุจำนวนเงินที่คุณต้องการไว้ในใจให้ชัดเจน การพูดง่ายๆกว้างๆว่าฉันต้องการเงินมากๆนั้นไม่เพียงพอ จงระบุจำนวนที่แน่นอนลงไปเลย 2. กำหนดสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำเพื่อให้ได้เงินมาตามที่ปรารถนา ในโลก แห่งความเป็นจริงไม่มีคำว่าได้อะไรมาฟรีๆระบุวันที่แน่ 3 ระบุวันที่แน่นอนในการที่จะได้ครอบครองเงินที่ปรารถนา 4. สร้างสรรค์แผนการที่จะทำให้ปณิธานบรรลุผลสำเร็จและเริ่มลงมือทันที ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม เพื่อให้มีผลในทางปฏิบัติ 5. เขียนมันลงไป เขียนข้อความซึ่งชัดเจนและกระชับถึงจำนวนเงินที่ต้องการได้ กรอบเวลาในการดำเนินการ ระบุเกี่ยวกับสิ่งซึ่งจะทำเงินให้คุณ และรายละเอียดของแผนการที่คุณได้ตระเตรียมไว้ 6. อ่านข้อความที่คุณเขียนออกมาดังๆ วันละ2เวลา ก่อนเข้านอน และหลังตื่นนอนตอนเช้า ขณะที่อ่านจงสร้างมโนภาพ ความรู้สึก และสร้างความเชื่อว่าตัวเองได้ครอบครองเงินนั้นเรียบร้อยแล้ว จงจำไว้ว่าการอ่านข้อความแห่งปณิธานของคุณออกมาดังๆ ซึ่งเป็นการพัฒนาสำนึกแห่งเงินทองของคุณ นั้นจะมีผลก็ต่อเมื่อคุณผสมผสานอารมณ์ และความรู้สึกเข้าไปในคำที่พูดออกมาด้วย เท่านั้นจิตใต้สำนึกของคุณจะจดจำและทำงานต่อเมื่อมีการผสมผสานอารมณ์ และความรู้สึกเข้าไปในความคิด การปฏิบัติซ้ำๆนี้เป็นหัวใจสำคัญมาก ผู้ที่ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้จะไม่สามารถนำหลักการของการเสนอแนะตัวเองไปใช้ให้เกิดผลได้ คำพูดที่เต็มเปี่ยมด้วยอารมณ์ ความรู้สึกเท่านั้นที่จะมีผลต่อจิตใต้สำนึก มันจะได้ผลต่อเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะเข้า ให้ถึงจิตใต้สำนึกด้วยความคิด หรือคำที่เปล่งออกมาด้วยอารมณ์แห่งความเชื่อและศรัทธา ในครั้งแรกจงอย่าท้อแท้ ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมและชี้นำอารมณ์ของคุณเองได้ จำไว้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ คุณต้องตั้งใจที่จะทำ เมื่อทำตามหลักการนี้ คุณจะสามารถจัดการกับจิตใต้สำนึกได้ คุณ ต้องลงทุนลงแรงในการพัฒนาความสามารถนี้ คุณเท่านั้นที่ต้องตัดสินใจว่ารางวัลคือจิตสำนึกแห่งเงินทองที่ได้รับจากการลงทุนลงแรงนี้คุ้มค่าหรือไม่ ศักยภาพในการใช้หลักการแห่งการเสนอแนะตัวเองนี้จะขึ้นกับความสามารถของคุณเองในการที่จะรวมพลังใจเพื่อจดจ่อกับปณิธาน จนกระทั่งปณิธานนั้นกลายเป็นการย้ำคิดที่แรงกล้า